สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ เราเข้ามาพบกันในพระคำยามเช้าค่ะ ซึ่งในเช้าวันนี้อยากจะให้เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญถึงชีวิตของเราส่วนตัวนะคะ พี่น้องคงจะมีลูกหลานใช่ไหมคะ หรือเด็กๆที่เราเองอาจจะพบเห็น เมื่อเด็กๆหรือลูกหลานของเรานะคะ ก็ต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่พอใจ หรือความทุกข์ยากหรือความเดือดร้อนบางอย่าง สิ่งที่เด็กๆมักจะทำก็คือการเข้ามาฟ้องผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็จะวิ่งมาฟ้องว่าเขาไปเจออย่างงู้นอย่างนี้มา สิ่งสำคัญก็คือเขาต้องการปรารถนาให้ผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเขาให้ออกมาจากสถานการณ์เหล่านั้น พี่น้องที่รักถ้ามองในภาพฝ่ายวิญญาณ เราทั้งหลายซึ่งเป็นเหมือนลูกของพระเจ้า เป็นเด็กๆของพระเจ้า เป็นประชากรของพระเจ้า พระองค์ก็ยินดีที่เราจะมีพฤติกรรมอย่างนั้นกับพระองค์เช่นเดียวกัน คือเมื่อเราพบเจอกับสถานการณ์ที่เดือดร้อน หรือเจอบางเรื่องที่เราถูกรังแก เราสามารถวิ่งเข้าไปฟ้องพระเจ้าได้ วิ่งเข้าไปบอกกับพระเจ้าได้ วันนี้ค่ะเราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่ง ซึ่งดาวิดผู้ได้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้ ได้เขียนถ้อยคำอธิษฐาน ซึ่งเป็นการบอกเล่าถึงความเดือดร้อนที่เขาเองกำลังพบเจอเมื่อศัตรูกำลังรังแกเขาหรือกำลังรังควานชีวิตของเขา เราจะมาดูในพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าในชื่อตอนว่าฟ้องพระเจ้า
พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดด้วยพระนามของพระองค์ และแก้แทนข้าพระองค์ด้วยอานุภาพของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอทรงเงี่ยพระกรรณฟังถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์ เพราะคนหยิ่งยโสได้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ คนไร้ความปราณีเสาะชีวิตของข้าพระองค์ เขามิได้ประดิษฐานพระเจ้าไว้ตรงหน้าเขา ดูเถิด พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยของข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ผดุงชีวิตของข้าพเจ้าไว้ พระองค์จะทรงให้การชั่วร้ายของพวกศัตรูของข้าพเจ้ากลับสนองเขาเอง ขอทรงทำลายเขาเสีย โดยความเที่ยงธรรมของพระองค์
พระวจนะที่เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญเมื่อสักครู่นี้ คือคำอธิษฐานขอทรงป้องกันให้พ้นจากศัตรูของดาวิดที่ดาวิดได้พูดคุยกับพระเจ้าผ่านบทเพลงสดุดีนี้ พี่น้องที่รักเราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างดาวิดกับพระเจ้า ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสนิทสนมใกล้ชิดกันอย่างมาก เรามาเรียนรู้คำอธิษฐานของดาวิดด้วยกัน เราได้เห็นประเด็นต่างๆในการพูดคุยของดาวิด ในข้อที่หนึ่ง ดาวิดได้เรียกร้อง การแก้แค้นแทน เรียกร้องให้พระเจ้าแก้แค้นแทนเขาที โดยที่ข้อที่หนึ่งบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดด้วยพระนามของพระองค์และแก้แค้นและแก้แทนข้าพระองค์ด้วยอานุภาพของพระองค์ เหมือนกับเด็กๆพี่น้องที่รักที่เขาเองหาทางออกไม่ได้และเขากำลังถูกรังแกเขากำลังถูกข่มเหงบางอย่างเขาจึงพยายามหาคนที่มีอำนาจมากกว่าที่จะมาช่วยในการแก้แค้นหรือว่าแก้แทนแก้แค้นแทนเขานะคะดังนั้นข้อความนี้ทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ของดาวิดกับพระเจ้าที่ดาวิดกล้าที่จะเรียกร้องให้พระเจ้าช่วยเหลือเขาแก้แค้นแทนในส่วนที่เขาเองทำไม่ได้ พี่น้องที่รักในโลกนี้มีหลายสิ่งที่เราทำไม่ได้และหลายสิ่งเราเองก็ถูกรังแกจากมารซาตานเองก็ดีหรือว่าปัญหาสังคมรอบข้างที่ดูเหมือนรุมเร้าเหมือนกำลังรังแกชีวิตของเรา เราสามารถทำแบบดาวิดได้คือร้องขอพระเจ้าให้พระเจ้านั้นเข้ามาช่วยเหลือในส่วนที่เราทำไม่ได้ และในประเด็นที่สองในข้อที่สองดาวิดได้เรียกร้องให้พระเจ้ารับฟังคำอธิษฐานของเขาในข้อที่สองบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขอทรงเงียบพระกรรณฟังถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์ พี่น้องที่รักหลายครั้งหลายคราเราเองก็มีท่าทีที่ยำเกรงพระเจ้าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่บางครั้งเราใช้คำว่าเราเกรงใจพระเจ้าจนไม่กล้าทำอะไรเลยไม่กล้าที่จะร้องทูลต่อพระเจ้าบางคน บอกว่าถามว่า ท่านอยากให้เราอธิษฐานเพื่ออะไรบ้างเขาตอบว่าเออไม่มีอะไรให้อธิษฐานเพื่อเพราะว่าเกรงใจพระเจ้า พี่น้องที่รักสิ่งนี้พระเจ้าก็ไม่ไม่ปรารถนาให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราคือการเกรงใจจนเราเองไม่กล้าเรียกร้องให้พระเจ้ารับฟังคำอธิษฐานของเรา แต่ตอนนี้ดาวิด เป็นแบบอย่างที่ดีที่ดาวิดกล้าที่จะเรียกร้องให้พระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเขาวันนี้ท่านก็เช่นเดียวกันท่านสามารถเรียกร้องให้พระเจ้ารับฟังคำอธิษฐานของท่านได้เช่นเดียวกัน ในข้อที่สามดาวิดได้บอกถึงลักษณะของคนที่พระเจ้าไม่ชอบพระทัย บอกถึงรายละเอียดในข้อที่สามดังนี้ว่า เพราะคนยโสได้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์คนไร้ความปราณีเสาะชีวิตของข้าพระองค์เขาไม่ได้ประดิษฐานพระเจ้าไว้ตรงหน้าเขา พี่น้องที่รักข้อความตรงนี้ดาวิดได้พรรณนาหรืออธิบายถึงสภาพของคนที่เขาเองกำลังเผชิญหน้าอยู่ด้วยเราเห็นถึงรายละเอียดที่ดาวิดนั้นกำลังพูดคุยกับพระเจ้าในบางครั้งบางคราที่เราอธิษฐานพี่น้องที่รักพระเจ้าต้องการรายละเอียดที่เราเองจะพูดคุยกับพระองค์หลายครั้งเราอธิษฐานแบบสั้นๆแล้วก็เราคิดว่าพระเจ้าต้องรู้ทุกสิ่งแล้วเราไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากมายแต่ว่าในพระธรรมสดุดีหลายตอนดาวิดแล้วก็คนอื่นๆได้อธิบายอย่างละเอียดถึงสภาพจิตใจสภาพสังคมสภาพสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่นั้นพี่น้องที่รักพระเจ้าปรารถนาการสนทนาแบบมีรายละเอียดกับเราเพราะพระองค์ปรารถนาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเราสามารถที่จะพูดคุยกับพระเจ้าอย่างละเอียดละออในแต่ละวันได้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราได้กระทำต่อพระองค์ในทุกๆวัน และในส่วนสุดท้าย ดาวิดได้แสดงออกว่าเขาเองมีความไว้วางใจในพระเจ้าและมีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเขาได้อย่างแน่นอน ในข้อที่สี่ได้บอกอย่างนี้ว่าดูเถิดพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยของข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ผดุงชีวิตของข้าพเจ้าไว้ พระองค์จะทรงให้การชั่วร้ายของพวกศัตรูของข้าพเจ้ากลับ นั่นคือสิ่งที่ เราทั้งหลาย น่าจะเอาเยี่ยงอย่างพี่น้องที่รักคือความมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงช่วยแน่นอน พระเจ้าจะทรงช่วยเราอย่างแน่นอน การที่เราเข้าไปอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความมั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังอธิษฐานนี้พระเจ้าจะช่วยได้อย่างแน่นอนพระเจ้าจะนำเรารอดพ้นได้อย่างแน่นอนนี่คือท่าทีที่พระเจ้าทรงพอพระทัย อยากให้เราเรียนรู้การฟ้องพระเจ้าแบบดาวิดคือการอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความเข้าใจในพระเจ้าเป็นการอธิษฐานที่เราเองใส่อารมณ์ความรู้สึกใส่รายละเอียดต่างๆไปใส่ความเข้าใจในพระลักษณะของพระเจ้าเข้าไปคำอธิษฐานเช่นนี้เป็นคำอธิษฐานที่เราทั้งหลายควรเอาเยี่ยงอย่าง และเชื่อว่าเมื่อเราทำแบบนี้แล้วพระเจ้าจะทรงสำแดงว่าพระองค์จะช่วยเหลือเราในส่วนที่เราเองทำไม่ได้ น้องที่รักวันนี้มีอะไรที่ท่านอยากจะให้พระเจ้าช่วยเหลือท่านบ้าง เราใช้เวลาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และสมควรแก่การสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจเกินกว่าที่เราจะคิดได้ ในการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายหลายครั้งเราพบเจอกับสิ่งที่ยากเกินไปที่เราเองจะผ่านไปได้ ขอพระเจ้าเมตตาให้ในเวลานั้นเราเองนั้น วิ่งเข้าหาพระเจ้า ไปฟ้องไปร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราอย่างแน่นอน และให้เราทั้งหลายนั้นมีโอกาสได้สนทนากับพระเจ้าอย่างสนิทสนมเพื่อเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น วันนี้หากเราทั้งหลายห่างไกลจากพระองค์ไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดคุยกับพระเจ้าให้วันนี้เราทั้งหลายกลับใจ และเราทั้งหลายใช้เวลาในการที่จะอธิษฐานกับพระองค์ด้วยกันเพื่อเราทั้งหลายจะเป็นแบบดาวิดที่เข้าใจว่าจะต้องทูลต่อพระเจ้าฟ้องร้องต่อพระเจ้าอย่างไรและคำอธิษฐานเหล่านั้นจะได้รับการตอบรับ สรรเสริญพระองค์อธิษฐานฝากมอบไว้กับพระองค์ทุกสิ่งในนามพระเยซูอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้ท่านจะร้องทูลต่อพระเจ้าในเรื่องความอธรรมที่เกิดขึ้นใกล้ตัวท่านอย่างไร
ข้อคิดในวันนี้นะคะพี่น้อง จงร้องทูลเรื่องความอธรรมต่อพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ